เกลือครึ่งถ้วยตวง ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา
กระเทียม
กระเทียมตำละเอียดหนึ่งร้อยกรัม ข้าวหอมมะลิ หุงสุกหนึ่งถ้วยตวง ปลานิลสองตัว ล้างน้ำเกลือสองน้ำและล้างด้วยน้ำเปล่าอีกสามน้ำจนสะอาดนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ทาเกลือให้ทั่วตัวปลาเลยนะครับ
ยัดยัดเข้าไป
ยัดยัดเข้าไปในที่เราบั้งนะครับ ปลานิลแล้วก็ผ่าท้องนะครับ แล้วก็เอาไส้ข้างในออกมานะครับ ให้ข้างในนี่กวงเลยนะครับอ่ะก็จะกวงประมาณนี้นะครับ เพื่อยัดข้าวนะครับ
คีบ
แล้วก็เอาคีบออกนะครับ
ข้างในคีบ
แล้วก็ทาเกลือป่นนะครับ
ทาให้
ไปให้ทั่วตัวปลาเลยนะครับ ปลาแล้วก็จะบั้งๆนะครับ ใช้มีดบั้งเพื่อให้เกลือนั้นซึมเข้าสู่เนื้อปลานะครับเราก็ทาเกลือไปทั่วตัวปลาแล้วครับ ก็พักปลาไว้สัก ห้านาทีนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ก็มาขยำข้าวสุกกันนะครับ ข้าวสวยสุกหรือข้าวหอมมะลิ ถ้าไม่มีข้าวหอมมะลิจะใช้ข้าวเหนียวหมักไปที่ตัวปลาก็ได้นะครับ กระเทียม
ตำ
หนึ่งร้อยกรัมที่เราตำละเอียดนะครับ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับกระเทียมก็จะเข้าไปช่วยดับกลิ่นคาวของตัวปลาแล้วก็จะทำให้ตัวปลาเปรี้ยวนะครับ
ข้าวกับกระเทียม
ข้าวกับกระเทียมนะครับ
สร้างปฏิกิริยา
สร้างปฏิกิริยาพูดเองเลยไหม
ก็ทาไปเลยนะครับทา
แล้วก็ทาเมื่อเราคลุกเคล้าข้าวกับกระเทียมเรียบร้อยแล้วเราก็ทาให้ทั่วตัวปลาเลยนะครับ
แล้วก็ยัดไปในพุงเขาด้วย
ทาให้ทั่วเลยครับแล้วก็ยัดเข้าไปในพุงของเขานะครับ เปิดให้เขาเห็นนะ อ่า ยัดข้าวเข้าไปในพุงในท้องปลาเลยนะครับ ยัดให้เต็มเลยครับ
ยัดเข้าไป
ก็คลุกเคล้าข้าวและยัดข้าวเข้าไปในตัวปลาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็หมักปลาส้มของเรานะครับ ทิ้งไว้สี่วันนะครับ ก็ครบสี่วันในการหมักปลาส้มนะครับ หรือปลานิลส้มนั่นเองนะครับ ของเรานะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าตานะครับ หน้าตาน่ารับประทานแค่ไหนนะครับ มาเปิดพร้อมๆกันเลยครับเพื่อนๆ อืม นี่ครับ ปลานิลส้ม นะครับ หรือส้มปลานิลนะครับ กลิ่นหอมอบอวลไปทั้งบ้านเลยครับเพื่อนๆสุก สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปทอดกันเลยครับเพื่อนๆ